พรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นี่พระพรหมทั้งสี่หน้าจะไม่เหมือนกันนะโยมก็ดูเอาสังเกตเอา นะกรุณาเมตตานาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา รดน้ำขอพรนะองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งโชคลาภ นะรดน้ำขอพรอาเชิญนะครับ นะ
นี่เป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะเขาทำพิธี
อาเชิญนะครับอ่ะรับน้ำไปคนละหนึ่งขวดหนึ่งขวดหนึ่งขวด นะครับแล้วโยมกลับไปนั่งที่เดิมนะ กลับไปนั่งที่เดิมกลับไปนั่งที่เดิมเชิญนะครับเชิญเชิญเชิญเลยนะครับ
ยายถูกกี่งวดแล้วเนี่ย ยายถูกเลขกี่งวดแล้ว
แกเพิ่งมาหาอาจารย์จากมุกดาหาร
โอ้
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามจะกลับแกก็เลยพามาทำ
โอ้ดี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 
เรากลับไปนั่งที่เดิมเลยนะ
ดี
นะหลวงพ่อก็จะ
เดี๋ยววันนี้เอาหนักๆเลยนะ
นะดำเนินการทำพิธี สืบต่อไป และโยมที่เดินทางมาใหม่ๆนะ บางองค์บางท่าน อาจจะมาลงยันหลังมือ จะมาลงยันหลังมือ หรือจะมาเจิมหน้ากับหลวงพ่อแป๊ะ โยมก็เคยไปรับน้ำมนต์มาท่านหนึ่งขวดหนึ่งขวดแล้วก็รอเข้าร่วมพิธี ลงยันหลังมือก็ทำบุญสองร้อยบาทมีกำไรข้อมือให้ เจิมหน้าก็ ทำบุญท่านละหนึ่งร้อยบาท ก็รับวัตถุมงคลของดีจากหลวงพ่อแป๊ะ ถือว่าเราได้มาเข้าร่วมพิธีใหญ่พิธีใหญ่ นะจะก็มีการประกอบพิธีเป็นขั้นเป็นตอนแล้วหลวงพ่อแป๊ะก็ได้เชิญครู คืออ่านองค์การแล้วก็เป็นการเชิญครูเข้าสู่พิธีกรรมพิธีการ นะ หากโยมท่านใดที่จะร่วมพิธีก็เชิญนะครับ ขึ้นไป ไหว้พระเงินพระทองก่อนแล้วก็รับน้ำมนต์มาท่านละหนึ่งขวดหนึ่งขวด นะจากแล้วโยมก็ เข้าไปที่ศาลาหลังใหญ่ชั้นล่างได้เลยนะเข้าไปที่ศาลาหลังใหญ่ชั้นล่างได้เลยนะครับ